ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้อาจารย์นะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะครับการทำบุญทำกุศลนะในเดือนธันวานะปลายปีนี้นะครับนะทำอะไรที่ว่ามันเหมาะกับเราใช่สำหรับเรานะครับอย่ารอช้านะทำกันได้ถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าเรื่องแรกนี่แหมสายมูอย่าพลาดนะครับสายมูเนี่ยนะจะได้ทั้งสายแขกสาย จีนนี่ก็ได้นะครับนะจะเป็นโรงเจนะหรือว่าจะเป็นวัดแขกหรือว่าเทวสถานนี่ก็ได้นะครับก็บอกว่าไปเถอะไปสักการะนะบางทีไม่ต้องไปหยอดตุ้งหยอดตู้หรอกก็เรียกว่าใครที่ว่ามีงบน้อยทุนน้อยนะครับก็ไปพนมมือนะจุดธูปฟรีเฟอร์ที่เขามีให้เนี่ยก็จัดไปก่อนเดี๋ยวมีก็ค่อยไปนะไปทำบุญกับเขาที่หลังได้นะครับอ่ะถัดมาเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงว่า ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับนะทำบุญกับคนแก่นะบ้านพักคนชราก็ได้นะหรือว่า ในเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับนะใกล้ปีใหม่แล้วก็ใส่ซุงใส่ซองให้ท่านใช้บ้างนะให้ท่านมีกำลังใจบ้างนะครับนะก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดแบบไหนก็ได้ นะครับนะพาท่านไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารก็ได้ช่วงนี้แต่ละคนเนี่ยนะเงินทองอาจจะร่อยร่อยหรอหรอเขาว่ากันไปนะครับอ่ะถัดมาสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าอะไรสำหรับชาวราศีตุลนะเขาบอกว่าทำบุญทำกุศลเนี่ยเกี่ยวกับเด็กนะครับนะบ้านเด็กอ่อนพญาไทนะบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะทุนการศึกษาเด็กได้ทั้งนั้นนะครับอาจารย์ก็โมทนาบุญนะให้กับทุกท่านนะครับนะ ขอให้ชาวราศีตุลนะเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับแล้วก็นะรวยรับปีใหม่กันเลยนะครับขอบคุณนะครับที่แวะเวียนมารับชมนะครับ